สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดู Kicks My ยี่สิบสาม รุ่น E กันนะคะ ว่าหน้าตาน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเหมือนกับตัว V ตัว Vl หรือ Autech หรือเปล่าค่ะ ไปดูกันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะมาแล้ว แล้วก็มีสัญลักษณ์ e-power ด้านข้างค่ะ ตรงบริเวณหูกระจกนะคะ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ ก็มาดูที่ด้านข้างที่มือเปิดประตูนะคะ ก็สามารถเปิดประตูผ่านกุญแจอัจฉริยะของเราได้แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันนะคะ อย่างแรกเลยเบาะนะคะของรุ่น E จะเป็นเบาะแบบผ้านะคะ แต่เป็นผ้าแบบนาโนนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวพวงมาลัยเรามาให้แบบ D shape แล้วนะคะ ก็คือจะเหมือนกับรุ่น Vl แล้วก็ตัว V แล้วก็ Autech เลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีปรับไฟหน้าได้นะคะ บริเวณตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมาเป็น Cruise Control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะคะ เพิ่มลดเสียง ปรับลดเสียงได้นะคะ บริเวณตัวนี้นะ แล้วก็อ่ะที่ปัดน้ำฝนนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็มีให้เหมือนกันนะคะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะคะ หน้าจอเป็นแบบ ที เอฟ ที แบบนี้มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าในรุ่น E อะค่ะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนตัวเนี้ยของเรามันจะเป็นแบบอนาล็อกเนาะ ก็คือใช้มือเรากดเองนะคะ แต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็รับโทรศัพท์ผ่านทางพวงมาลัยตรงนี้ได้ด้วยค่ะ แอร์นะคะ ก็จะมาเป็นแอร์ออโต้ให้แล้วนะคะ มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮให้นะคะ แต่จะไม่มี Wireless Charger ให้นะคะ Drive Mode ก็ยังสามารถเลือกได้เหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็คืออ่าโหมดตัว e-power เราให้ตั้งแต่ตัว E เลยนะคะ ก็คือจะเป็น Drive Mode แล้วก็สามารถเลือกเป็น อี วี ได้สั่งชาร์จได้ค่ะ หัวเกียร์เราก็จะมาเป็นแบบหัวเกียร์แบบใหม่แบบนี้เลยนะคะ ข้อดีของ Nissan Kicks นะคะ ที่เราเป็นรถมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แต่เราสามารถใส่เกียร์ว่างได้ด้วยนะคะ เวลาเราเอารถไปจอดในห้างนะคะ เราก็สามารถจอดแล้วก็ใส่เกียร์ว่างให้เข็นได้ด้วย บริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะไม่ได้มีไฟ Ambient Light เหมือนตัว Vl นะคะ ก็จะเป็น อ่า ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ กระจกเป็นกระจกแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟส่องแผนที่ให้นะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบธรรมดาเนาะ ในของ Vl เขาก็จะเป็นกระจกอัจฉริยะนะคะ ที่สามารถ อ่า เป็นกล้องมอนิเตอร์ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแถวหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ การปรับพับก็เป็นแบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ พับแยกฝั่งได้ค่ะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเรากว้างมากนะคะ ตัวนี้ ถ้าตัว E จะไม่มีแผ่นกั้นสัมภาระด้านหลังมาให้นะคะ ถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างไหมเอ่ย ด้านท้ายของเรานะคะ ก็อย่างที่ได้พับเบาะให้ดูเนาะ เราสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถพับลงไปได้อีกนะคะ เป็นแบบ หกสิบสี่สิบ เนาะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดปะยางมาให้แล้วนะคะ ตัวแบบ สิบสอง โวลต์ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่ใส่มาให้จะมีน้ำยา น้ำยาสำหรับปะยางนะคะ แล้วก็ชุดปะยางมาให้นะคะ ก็คือใช้งานง่ายมาก ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะคะ แค่เพียงเอาไปติดตั้งกับที่จุดบุหรี่ด้านหน้านะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาดูบริเวณด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของตัวรถนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับนิสสัน Kicks ตัว E นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ข้อมูลโปรโมชั่นนะคะ สามารถทัก inbox นะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาสอบถามเดียก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถโทรหาได้ได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สอง สาม ค่ะสำหรับวันนี้เดียรีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากดูรุ่นไหนก็สามารถหาคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเดียจะรีวิวให้ดูค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย